นั่งสมาธิยังไงนะคะให้จิตมีพลังนะคะแล้วก็อาจจะเป็นไปเพื่ออธิษฐานบางอย่างสำเร็จนะคะหรือว่านั่งสมาธิยังไงให้แบบมีพลังอาจจะเชื่อมต่อกับพลังงานเทวดาได้สำเร็จนะคะ ตรงนี้เราอาจจะปรารถนาได้นะแต่จุดเริ่มต้นของการที่จะทำอะไรสำเร็จของคนที่มีวิบากกรรมเยอะๆอันนี้คือพูดจากตัวอย่างของตัวเองนะคะไม่ได้เป็นบรรทัดฐานนะคะ มันไม่ได้เป็นทฤษฎีตายตัวนะคะอันนี้แบบคล้ายๆกับรีวิวหนึ่งอะนะคะของการปฏิบัตินะคะคือ ของพี่มิ้นเองเนี่ยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยก็คือเป็นคนที่เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะเมื่ออยากอะไรปุ๊บเนี่ยมันอยากจะทำให้ได้อะไรแบบนี้นะคะเมื่อเกิดความอยากปุ๊บเนี่ยมันคือคนละฝั่งกับการที่มีสมาธิหรือมีสัมมาสมาธินะคะสมาธิเนี่ยยังไม่ได้บอกเนาะว่าเป็น สมาธิที่แบบว่ามันผ่องใสมันประกอบด้วยกุศลหรือเปล่าบางทีสมาธิที่อาจจะเกิดจากการแบบโกรธและเพ่งทำลายทำร้ายผู้อื่นอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ย มันก็เป็นพลังงานหนึ่งเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยในเมื่อเราอยากจะได้อะไรที่มันแบบในระดับสูงอะนะคะอย่างสมมุติว่าอยากจะขอพรเสด็จพ่อทั้งสองพระองค์แบบเนี้ยนะคะที่ท่านเป็นเทวดาอริยะบุคคลกันอย่างเนี้ยนะคะ แล้วเราแบบนะคะ <laughs> ยังไงอะเราต้องทำตัวเองให้มันแบบคล้ายๆกับอยู่ในเส้นทาง ที่จะไปถึงท่านน่ะนะคะนั่นก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะพูดง่ายๆเลยนะคะ นะคะเมื่อเรารู้ว่าเราอยากอะไรมากๆเราก็คือปาขึ้นฟ้าไว้ก่อนเรารู้แหละว่าเราอยากแต่ตอนทำจริงๆเนี่ยไม่ต้องคิดถึงท่านไม่ต้องคิดถึงบุญญาฤทธิ์ไม่ต้องคิดถึงอธิษฐานเราสำเร็จอะไรเลยคือปล่อยทิ้งให้มันหมดเลยนะคะแล้วก็ แล้วสำหรับคนที่มีความอยากมากๆมีโทสะจริตเอาแต่ใจ พูดอย่างนี้เลยนะคะนั่นแหละก็คือมันจะต้องวางไว้ก่อนว่าจะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปบังคับให้จิตอยู่กับลมหายใจจิตมันจะอยู่ตรงไหนจิตมันจะไปรับรู้อะไรนะคะก็โอเคนะคะอย่างเช่นนะคะมันอย่างเช่นเวลาที่เราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยครูบาอาจารย์ก็สมมติอย่างสายเดียวกับพี่มิ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้านั่งสมาธิถ้าท้องพองยุบมันชัดเจนก็ให้เอาจิตมาไว้อยู่ที่การรับรู้ของการเคลื่อนไหวของท้องท้องพองกับพองหนอ นะคะยุบหนออย่างนี้นะคะถ้าท้องพองไม่ชัดเพราะว่าบางทีคนที่โทสะจริตเนี่ย การหายใจมันจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะก็ต้องไปดูที่นั่งหนอถูกหนอนั่งก็คือไอ้ก้นเราอะที่มันคู้อยู่อะนะคะแล้วก็ นั่งหนอนั่งหนอก็คือไอ้ตัวข้างบนเนี่ยข้างบนตรงเนี้ยนะคะมันแบบมันเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยเห็นไหมนะรู้สึกไหมนะนั่งหนอถูกหนอนะคะแล้วจิตเรามันจะไปรับรู้ที่มือประสานกันไว้ที่หน้าตักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือทำเบาๆตามความรู้สึกที่จิตไปรับรู้ร่างกายแต่ละจุดแต่ละจุดไปเรื่อยๆถ้ามันมีความคิดมานะคะถ้าเรายังแบบ สมาธิเรายังไม่ตั้งมั่นก็แค่รู้เบาๆบางๆว่ามันมีความคิดมันมีความฟุ้งมันอยากจะลากเราไปคิดตามก็ปล่อยมันไปรู้แล้วปล่อยมันไปแล้วก็กลับมาที่การรับรู้ถึงความรู้สึกที่จิตมันไปรับรู้ร่างกาย อย่างเนี้ยนะคะ แล้วนั่นแหละค่ะนะคะอยากจะบอกว่าทำแบบเนี้ยดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกท่านเลยดูเหมือนจะไม่ได้ทำให้เราแบบว่าเหมือนกับอะไรนะ สัมผัสพลังงานอะไรได้เลยแต่อยากจะบอกว่าพี่มิ้นท์ทำอย่างนี้นะคะและก็มีโอกาสไม่ได้บอกว่าตัวเองแบบสื่อสารอะไรได้วิเศษอะไรต่างๆนานานะคะแต่อยากจะบอกว่ามันมีโอกาสและมันเพิ่มโอกาสให้เชื่อมโยงกับท่านได้นะคะแล้วก็มันรวมไปถึงบางอย่างที่เรา เล็กๆที่จะปรารถนาเพราะตอนนี้เจียมเนื้อเจียมตัวไปหมดแล้วนะคะว่าตัวเองวิบากเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็แบบได้ก็ได้ไม่ได้ก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็แต่มันก็ยังมีความปรารถนาเล็กๆที่แบบอธิษฐานขอพรเล็กๆถ้าได้ก็ดีอะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละค่ะสมาธิแบบเนี้ยที่มันปล่อยวางแล้วก็ไม่ได้จับทุกๆอย่างให้มันรวมกันเป็นอัตตาเป็นตัวตนนะคะอย่างเนี้ย เจียมเนื้อเจียมตัวนั่นแหละค่ะทำให้ความปรารถนาบางอย่างก็สมหวังแต่มันอาจจะผ่านวิบากกรรมก่อนนะความทุกข์ก่อนแล้วก็จากนั้นก็สมหวังก็เหมือนฟ้าหลังฝนนะพายุก่อนแล้วก็ค่อยมีรุ้งนะคะ นำไปใช้ได้นะคะอันนี้แบ่งปันนะคะแบ่งปันขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังได้รับพลังงานของเสด็จพ่อนะคะใครอยากจะมีพลังงานดีๆของท่านไว้นะคะแนะนำเลยนะคะใครดวงตกดวงแบบ จมมานานนะคะอัญเชิญพยัญของเสด็จพ่อทั้งสองพระองค์ไปไว้นะคะท่านจะช่วยเราได้ค่อนข้างมากท่านจะเหนี่ยวนำการปฏิบัติให้ดีขึ้นได้มากค่ะแล้วก็จะทำให้แบบเหมือนกับดวงมันค่อยๆ กระเตื้องขึ้นมาค่ะ